สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมนะครับ วันนี้แอดไมจะมาจัดอันดับการตายของลูกพี่ชิเนะ หรือคุณฮิโรยูกิ ซานาดะ การจัดอันดับของแอดไมเรียงตามปีนะครับ ก่อนอื่นเราไปรู้ประวัติของพ่อใหญ่ของเราคร่าวๆก่อนดีกว่าครับ คุณฮิโรยูกิ ซานาดะเกิดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม ปี 1960 ณ กรุงโตเกียว ปัจจุบันป่าแกก็อายุ 63 ปีแล้วครับ แต่แอดว่ายังดูหนุ่มแล้วก็เก๋าสุดๆเลย ซานาดะฉายแววการแสดงตั้งแต่เด็ก ด้วยการเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกในวัยเพียง 5 ขวบเท่านั้นครับ แล้วเมื่ออายุได้ 11 ปี พ่อของเขาก็เสียชีวิตลง ในวัย 12 ปีนะครับ ซานาดะได้เข้าร่วมเป็นนักแสดงใน Japan Action Club ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกหัดสำหรับนักแสดงแอคชั่นแล้วก็สตันท์แมน ในเวลาต่อมานะครับซานาดะได้เล่นหนังต่อสู้ของชิบะในปี 1974 เขาทำให้ชิบะประทับใจในการแสดงเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่ว่าชิบะรับซานาดะเป็นลูกบุญธรรม หลังจากนั้นด้วยความสามารถที่เขามีก็ทำให้คุณซานาดะได้เล่นหนังแอคชั่นอีกหลายเรื่อง แล้วพออายุ 13 ปีนะครับ เขาก็เริ่มเรียนการแสดงคาราเต้ ขี่ม้า และการรำประจำชาติของญี่ปุ่น นับตั้งแต่นั้นมาเขาก็มีผลงานทั้งหนังแล้วก็ละครมากกว่า 50 เรื่อง วันนี้ minearea มีโปรโมชั่นคุ้มๆมานำเสนอ เบื่อไหมเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด โฆษณาคั่น มาเปิดประสบการณ์ใหม่ดูหนังแบบ 4K Ultra HD สมัครรายเดือนเพียง 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ดูซีรีส์ทั้งไทยและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสารคดีหรือว่าอนิเมะก็มีให้คุณได้เลือกสรรมากกว่า 10,000 เรื่อง สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม สมัครง่ายๆเพียงแค่ใช้ Line ID มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ โดยไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง minearea ก็ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา NF Theater ซื้อนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ The Last Samurai ปี 2003 คุณฮิโรยุกิ ซานาดะรับบทเป็นยูจิโอะซามูไรมากฝีมือลูกน้องของทัตสึโมโตะที่แสดงโดยเคนวาตานาเบะกับทอมครูซเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่แอดไมล์ชอบมากที่สุดเรื่องหนึ่งครับ มีฉากต่อสู้เท่ๆเยอะ อารมณ์แบบจิตวิญญาณของซามูไร ในเรื่องจะกล่าวถึงโลกสมัยใหม่ที่กำลังลุกลามเข้ามาในญี่ปุ่น องค์จักรพรรดิอยากทำให้ประเทศญี่ปุ่นพัฒนาขึ้น โดยมีโอมุระควบคุมจักรพรรดิและประเทศจากเบื้องหลัง โอมุระพยายามพูดโน้มน้าวให้จักรพรรดิเล็งเห็นว่าซามูไรคือความล้าหลัง และโอมุระต้องการเซ็นสัญญากับต่างชาติ ซึ่งทัตสึโมโตะไม่เห็นด้วยครับกับสนธิสัญญา โอมุระเลยหาข้ออ้างในการซื้ออาวุธจากต่างประเทศว่า เพื่อความแข็งแกร่งของญี่ปุ่นในการป้องกันตัวเองจากประเทศมหาอำนาจ จึงเกิดเป็นสงครามยุคใหม่กับยุคเก่า ระหว่างปืนกับดาบ ในฉากสุดท้ายของเรื่องซามูไรใช้ยุทธวิธีทุกอย่างเพื่อสู้กับปืนครับ ถึงแม้จะรู้ว่าไม่มีวันชนะทำให้กองทัพของซามูไรตายเรียบ พี่ยูจิโอะก็ไม่รอดครับ โดนปืนยิงจนตาย Last Hound ปี 2007 คุณฮิโรยุกิ ซานาดะรับบทเป็นเกนจิ ผู้นำกลุ่มไทแอด ในวัยเด็กครอบครัวของเกนจิถูกยากุซ่าฆ่า เกนจิจึงถูกส่งไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ซึ่งเขากลายเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับสารวัตรลี ทั้งสองคนเติบโตมาด้วยกันครับ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปลีถูกรับเลี้ยงแล้วก็ย้ายไปอยู่ฮ่องกงกับครอบครัวใหม่ ซึ่งเกนจิไม่ได้โชคดีแบบนั้นครับ ชีวิตของเขาจบลงที่ข้างถนน และกลายเป็นนักฆ่า ผู้นำกลุ่มไทแอด เมื่อมาถึงจุดพีคของเรื่องลีกับเกนจิได้เข้าห้ำหั่นกัน เกนจิสู้ลีไม่ได้ครับ แต่ลียั้งมือทุกครั้งครับ ไม่ก็ช่วยเขา จนในที่สุดเกนจิอาจจะละอายในตัวเอง เขาดึงมือของลีออกทำให้เขาตกจากที่สูงจนตาย The Wolverine ปี 2013 คุณฮิโรยุกิ ซานาดะรับบทเป็นชินเกน ยาชิดะ ลูกของฮิจิโร่ผู้ก่อตั้งยาชิดะคอร์ปอเรชั่น เขามีความรู้เกี่ยวกับมนุษย์กลายพันธุ์ แล้วก็ไม่ชอบพวกมันเป็นอย่างมาก ชินเกนรับหน้าที่บริหารบริษัทแทนพ่อของเขา เพราะว่าพ่อป่วยใกล้ตายจนในที่สุด พ่อของเขาก็แกล้งตายแบบหลอกๆครับ ชินเกนมีหัวด้านการบริหารเป็นอย่างมาก สามารถทำให้บริษัทพ้นจากการล้มละลาย เพราะว่าพ่อของมันแอบสะสมอะดาเมนเทียมครับ ซึ่งตัวเขาเองก็รู้นะ แล้วที่ชินเกนน้อยใจที่สุดคือพ่อของเขาดันเซ็นยกบริษัทยาชิดะให้มาริโกะลูกสาวของเขาเอง ทำให้ชินเกนต้องออกคำสั่งล่าลูกสาว เพราะไม่อยากเสียบริษัทให้ใคร จนมาถึงจุดเดือดของเรื่อง ชินเกนได้ประดาบกับวูฟเวอรีน ในเรื่องนี้วูฟเวอรีนเขาเป็นเพื่อนของมาริโกะครับ ในตอนที่สู้กันวูฟเวอรีนคิดว่าจะไว้ชีวิตชินเกนครับ เพื่อให้เขารู้สึกผิดที่โลภจนอยากฆ่าลูกสาว แต่ด้วยความดึงดันของชินเกนเขาไม่ยอมแพ้ในการดวล เลยโดนวูฟเวอรีนฆ่าในที่สุดครับ Westworld เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีทางช่อง HBO ในเรื่องจะว่าด้วยเรื่องราวโลกจำลองครับที่มนุษย์สร้างขึ้น คล้ายกับพวกเกม RPG อะไรแบบนั้น ผู้เล่นน่ะสามารถเล่นเกม แล้วก็ตอบโต้กับตัวละครในเกมได้ โดยที่ตัวละครหรือว่า NPC ก็จะมีบทบาทของแต่ละตัว NPC จะมีเส้นเรื่องของตัวเองเพื่อรอให้ผู้เล่นเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วย แล้วก็ออกเดินทางทำ quest ต่างๆ โดยปกติแล้วนะครับ ทุกครั้งที่จบวันในโลกจำลอง พวกหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่เป็น NPC จะจำเรื่องราวของเมื่อวานไม่ได้เลยครับ คือมันโดน reset ความทรงจำหมด โดยที่มูซาชิแสดงโดยคุณฮิโรยุกิ ซานาดะก็เป็นหนึ่งใน NPC ที่กล่าวมา เขาว่าเป็น NPC ในหลายบทบาทตัวอย่างเช่น นักดาบมากฝีมือในยุคโชกุน กับยากุซ่าสุดเท่ที่ขนาดใช้ปืนยังแพ้ดาบอะครับ คือโดนดาบแทงจนตายนั่นแหละ น่าสงสารพี่แกเหมือนกันนะ ขนาดเป็นคนก็ยังยากเลย ยังดีที่ในเรื่องนี้พี่แกมีฉากดวลดาบเท่ๆเยอะครับ Life ปี 2017 คุณฮิโรยุกิ ซานาดะรับบทเป็นโชมุรากามิ นักวิศวกรญี่ปุ่นที่ลูกเพิ่งคลอด เขาทำภารกิจอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ หรือจะเรียกว่า ISS ก็ได้ครับ จนวันหนึ่งกระสวยพลิวกิม กลับมาที่สถานีพร้อมกับหลักฐานของสิ่งมีชีวิตนอกโลก เจ้าเอเลี่ยนตัวเนี้ยเขาชื่อว่าคาวิน ฮิวเดอร์ลี่ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเลี้ยงเซลล์ของคาวินด้วยกลูโคส จนมันค่อยๆโตขึ้น เซลล์ของคาวินมันพิเศษกว่าเซลล์ตัวอื่นๆครับ คือทุกเซลล์เป็นทั้งดวงตากล้ามเนื้อทำให้ในไม่นานนัก มันก็โตพอจนกินคนได้ แล้วพอมันกินคนได้ตัวมันก็ใหญ่ขึ้นอีกครับ แล้วก็ค่อยๆไล่กินลูกเรือทีละคน แน่นอนว่าโชมุรากามิก็โดนมันไล่ จนในที่สุดเขาก็ไม่รอดครับ ถึงจะไม่รอดแต่ก็ยังไว้ลายความเท่นะ ในตอนที่คาวินน่ะกำลังจะคลานไปกินเพื่อนของเขา เขาก็สละตัวเองกอดคาวินเอาไว้เพื่อให้เพื่อนหนี Avenger Endgame ปี 2019 คุณฮิโรโยกิ ซานาดะรับบทเป็นยากุซ่าที่รอดจากการดีดนิ้วของธานอส แต่สุดท้ายก็โดนฮอกอายเชือดแบบง่ายๆ แล้วก็มาแบบสั้นมากๆเลยครับ Mortal Kombat ปี 2021 คุณฮิโรโยกิ ซานาดะรับบทเป็นฮันโซ หรือที่รู้จักกันในชื่อสกอร์เปียน ในตอนต้นเรื่องฮันโซอยู่กับลูกกับเมียในกระท่อมกลางป่า จนวันหนึ่งลูกเมียของเขาถูกสังหารครับ จากนักฆ่าฝั่งตรงข้ามที่นำโดยบีฮัน หรือรู้จักกันในชื่อซับซีโร่ ฮันโซไล่เก็บลูกน้องของบีฮันจนเฮี้ยน แล้วก็ได้มาดวล1-1แน่นอนว่าฮันโซแพ้ครับ แต่ว่าเรื่องนี้ดีหน่อย พี่แกมีโอกาสกลับมาจากความตายและกลายเป็นสกอร์เปียนทำให้เขาได้ชำระหนี้แค้นกับซับซีโร่ 47 โลนิน ปี 2022 คุณฮิโรโยกิ ซานาดะได้รับบทเป็นโออิชิ สุดยอดขุนพลซามูไรมากฝีมือ ผู้รับใช้เจ้าเมืองอาซาโนะแห่งนครอาโค ในเรื่องนี้นะครับ เขาได้ร่วมงานกับคีนูรีฟ วันหนึ่งเจ้านายของเขาถูกใส่ร้าย โดยคีระผู้ปกครองนครนางาตะ โชกุนสั่งให้เจ้านายของเขาทำฮาราคิรีครับทำให้เขากลายเป็นโลนิน หรือว่าซามูไรไร้นาย แล้วเมื่อโออิชิไม่มีนายคุ้มหัวจะสู้กลับก็ไม่ได้ เพราะว่าเขากลัวชาวบ้านจะได้รับอันตรายครับ เขาทำได้เพียงก้มหน้ารับชะตากรรม แต่คีระยังกลัวว่าโออิชิจะต่อต้าน เขาจึงสั่งให้ลูกน้องโยนโออิชิลงหลุมใต้ดินเป็นเวลามากกว่า1 ปี จนเขาเกือบจะเสียสติ น่าสงสารจริงๆนะไอตัวละครตัวเนี้ย พอโออิชิหลุดมาจากคุก เขาเลยไปรวบรวมกองกำลังทั้งหมดรวมถึงคีนูรีฟด้วยบรรดาโลนินต้องการกอบกู้เกียรติภูมิและศักดิ์ศรี แล้วก็ล้างแค้นให้เจ้านาย พวกเขาจึงยอมทำผิดกฎต่อโชกุนด้วยการบุกปราสาทของคีระ ในที่สุดโลนินทั้งหลายก็สังหารคีระลงได้ จนโชกุนเอ่ยปากว่าพวกเขาไม่ใช่โลนินอีกแล้ว แต่คือซามูไร แต่จะถึงแบบนั้นก็เถอะ การขัดคำสั่งของโชกุนโทษคือตายสถานเดียว ซามูไรทั้งหมดถูกลงโทษอย่างมีเกียรติด้วยการทำฮาราคิรี จริงๆแล้วนะครับ คุณฮิโรยุกิ ซานาดะมีหนังอีกมากมายเลยนะ แต่แอดไมล์เอามาแค่นี้ แล้วถ้าใครดูจอห์นวิกภาค 4 ก็พอจะรู้นะครับ ว่าแกรอดหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ ช่วงแอดไมล์ขายของ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง minearea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ เพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษ ตอนนี้ minearea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับ เพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิป คุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีก 2 ช่องนะ คือช่อง Mine อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญ กับช่อง My Story ที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเรื่องปั่นๆมารวมเอาไว้ ไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ